สวัสดีครับ นักเรียนทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับบทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ หวังว่านักเรียนทุกคนคงพร้อมที่จะเริ่มเรียนกันแล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย บทเรียนที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้คือเรื่องการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก ตอนที่สอง การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก โดยการหารยาว จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนในครั้งนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก โดยใช้การหารยาวได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถหาผลหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก โดยแสดงเป็นวิธีการหารยาวได้อย่างถูกต้อง และข้อ สาม เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนครับ บทเรียนในครั้งนี้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ดังต่อไปนี้ มาตรฐานที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เข้าใจความหลากหลายของการแสดงจำนวน ระบบจำนวน การดำเนินการของจำนวน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินการ สมบัติของการดำเนินการ และการนำไปใช้ ตัวชี้วัดที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ป สี่ทับเก้า หาค่าของตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลักสองจำนวน ที่มีผลคูณไม่เกินหกหลัก และประโยคสัญลักษณ์แสดงการหารที่ตัวตั้งไม่เกินหกหลัก ตัวหารไม่เกินสองหลักครับ เริ่มต้นเรามาทบทวนในเรื่องการหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลักกันก่อนครับ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ดังต่อไปนี้ บังออนมีเงิน สองร้อยสี่สิบสาม บาท แบ่งให้หลานสามคน คนละเท่าๆกัน หลานจะได้เงินคนละกี่บาท สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ครับ สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วยสาม ได้ผลหารเท่ากับเท่าไร จากนั้นเราสามารถเขียนเป็นแผนภาพแสดงการหารได้ดังนี้ครับ แบ่ง สองร้อยสี่สิบสาม ออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน จากแผนภาพคือแสดงจำนวน สองร้อยสี่สิบสาม ครับ ในการหารเราจะแบ่งหารเป็นทีละหลักครับ เริ่มต้นหารจากหลักร้อยซึ่งมี สองร้อย หารหลักสิบซึ่งมี สี่สิบ แล้วก็หารหลักหน่วยซึ่งมี สาม หน่วยครับ เริ่มต้นหารหลักร้อยครับ นักเรียนจะเห็นว่าหลักร้อยมีทั้งหมด สองร้อย ใช่ไหมครับ สองร้อย แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันไม่เพียงพอครับ ดังนั้นเราจึงต้องกระจายหลักร้อยไปอยู่ในหลักสิบครับ ต่อมา หลักสิบ จากเมื่อสักครู่ครับ กระจาย สองร้อย มาเป็น ยี่สิบ สิบ ตามแผนภาพครับ จาก สองร้อย สามารถกระจายได้เป็น ยี่สิบ สิบ จากนั้น รวมกับ สี่สิบ ที่มีอยู่เดิมเป็น ยี่สิบสี่ สิบ ตามแผนภาพนะครับ ยี่สิบสี่ สิบ สามารถแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันได้ดังนี้ครับ ส่วนที่หนึ่ง แปดสิบ ส่วนที่สอง แปดสิบ และส่วนที่สาม แปดสิบ ครับ จะได้ว่า ยี่สิบสี่ สิบ แบ่งเป็นสามส่วน ส่วนละเท่าๆกันได้ส่วนละ แปดสิบ ครับ จากนั้น แบ่งหลักหน่วยครับ หลักหน่วยมีอยู่ทั้งหมด สาม หน่วย แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันได้ดังนี้ครับ จากแผนภาพนักเรียนก็จะเห็นว่า ได้ส่วนละ หนึ่ง หน่วย จากเดิมที่แบ่งไว้แล้วมีทั้งหมด แปดสิบ หน่วยใช่ไหมครับ รวมกับอีกหนึ่งหน่วยก็จะกลายเป็น แปดสิบเอ็ด ครับ ก็จะได้ว่า สองร้อยสี่สิบสาม แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ได้ส่วนละ แปดสิบเอ็ด ครับ ดังนั้น สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วยสาม ได้ผลหารเท่ากับ แปดสิบเอ็ด แสดงว่าหลานของบังออนจะได้เงินคนละ แปดสิบเอ็ด บาทนั่นเองครับ จากการหารเมื่อสักครู่เราสามารถแสดงเป็นวิธีการหารยาวได้ดังนี้ครับ สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วยสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ เริ่มต้นให้เราเขียนเครื่องหมายหารยาวขึ้นมาก่อนครับ ซึ่งเครื่องหมายหารยาวหน้าตาแบบนี้ จากนั้นให้เรานำตัวตั้งคือ สองร้อยสี่สิบสาม ใส่ไว้ข้างในเครื่องหมายครับ ดังนี้ จากนั้น นำตัวหารคือเลขสาม ใส่ไว้ข้างนอกเครื่องหมายครับ แบบนี้ จากนั้นเราจึงมาเริ่มกระบวนการหารครับ โดยเริ่มหารจากหลักร้อยก่อน เนื่องจากหลักร้อย สาม หาร สองร้อย ไม่พอครับ ต้องกระจาย สองร้อย เป็น ยี่สิบ สิบ ไปอยู่ในหลักสิบก่อนครับ ต่อมาหลักสิบ จากเมื่อสักครู่เรากระจาย สองร้อย มาเป็น ยี่สิบ สิบ แล้วใช่ไหมครับ นำ ยี่สิบ สิบ รวมกับ สี่สิบ เป็น ยี่สิบสี่ สิบ นำ สาม หาร ยี่สิบสี่ สิบ ได้ผลหารเท่ากับ แปดสิบ ใส่ผลหารในหลักสิบครับ คือใส่ แปด บนเลขสี่ในหลักสิบ ดังที่แสดงครับ จากนั้นให้เราใส่ ยี่สิบสี่ ไว้ข้างล่างครับ จากนั้นนำ ยี่สิบสี่ ลบกับ ยี่สิบสี่ ได้ ศูนย์ กรณีลบกันได้ ศูนย์ นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนครับ จากนั้นให้นักเรียนเลื่อน สาม ในหลักหน่วยลงมาครับ ดังลักษณะแบบนี้ ต่อมาครับ หารในหลักหน่วย สาม หาร สาม หน่วยได้ หนึ่ง หน่วยครับ ใส่ผลหารในหลักหน่วยก็คือใส่ หนึ่ง ในหลักหน่วยบนเลขสาม จากนั้นนักเรียนใส่ สาม ไว้ข้างล่างครับ นำ สาม ลบกับ สาม เหลือ ศูนย์ ครับ กรณีที่หารครั้งสุดท้ายแล้วลบกันได้เท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าเป็นการหารลงตัวครับ ก็จะได้ว่า สองร้อยสี่สิบสาม หารด้วย สาม ได้ผลหารเท่ากับ แปดสิบเอ็ด นั่นเองครับ เราสามารถตรวจสอบคำตอบได้ดังนี้ครับ การตรวจสอบคำตอบให้นักเรียนนำผลหารคูณกับตัวหารจากนั้นบวกด้วยเศษ ถ้าคำตอบได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่านักเรียนคิดถูกต้องครับ ผลหารคือ แปดสิบเอ็ด คูณกับตัวหารคือเลขสาม แล้วก็บวกด้วยเศษคือ ศูนย์ ครับ ซึ่งเมื่อคิดแล้วได้คำตอบเท่ากับ สองร้อยสี่สิบสาม ครับ แสดงว่าผลหารที่เราได้ แปดสิบเอ็ด คือคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทบทวนในเรื่องของการหารและการหารยาวไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการหารยาวกัน ให้นักเรียนศึกษาจากตัวอย่างดังต่อไปนี้ครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง สี่พันสามร้อยหกสิบแปด หารด้วยเจ็ด ได้ผลหารเท่ากับเท่าไรครับ เริ่มต้นเราก็มาเขียนเครื่องหมายหารยาวก่อนครับ แบบนี้ จากนั้นให้นักเรียนนำตัวตั้ง สี่พันสามร้อยหกสิบแปด ใส่ไว้ในเครื่องหมายแบบนี้ครับ แล้วนำตัวหารคือ เจ็ด ใส่ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มหารกัน โดยนำ เจ็ด ไปหารกับจำนวนแรกของตัวตั้งคือ สี่ ครับ ในกรณีที่จำนวนแรกของตัวตั้งน้อยกว่าตัวหาร ซึ่ง สี่ น้อยกว่า เจ็ด เห็นไหมครับ ให้นักเรียนนำจำนวนแรกของตัวตั้ง ไปจับคู่กับจำนวนที่สองของตัวตั้งก็คือนำ สี่ ไปจับคู่กับ สาม ครับ กลายเป็น สี่สิบสาม แล้วก็มาเริ่มคิดกันครับ วิธีคิด เริ่มต้นให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับเจ็ดแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสี่สิบสามแต่ไม่เกินสี่สิบสามครับ ซึ่งก็คือ หกคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบสอง ให้นักเรียนใส่ หกไว้บนเลขสามครับ แล้วใส่สี่สิบสองไว้ด้านล่างสี่สิบสามแล้วขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นครับ จากนั้นนำสี่สิบสามลบกับสี่สิบสองครับ ซึ่งได้ผลลบเท่ากับหนึ่ง ใส่หนึ่งไว้ข้างล่างแบบนี้ครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าเจ็ดเพราะอะไรครับ ถ้านักเรียนลบออกมาแล้วได้ ผลลบเท่ากับหรือมากกว่าเจ็ดแสดงว่านักเรียนคิดผิดครับ จากนั้นให้นักเรียน เลื่อนหกลงมาเป็นสิบหกครับ แบบนี้ ต่อมาครับหาผลหารในหลักถัดไปก็คือ ให้นักเรียนคิดว่า นำจำนวนใดมาคูณกับเจ็ดแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสิบหกแต่ห้ามเกินสิบหกครับ ซึ่งก็คือ นำสองมาคูณกับเจ็ดได้เท่ากับ สิบสี่นั่นเองครับใส่ สองไว้บนเลขหกครับจากนั้นให้นักเรียนใส่สิบสี่ไว้ข้างล่างสิบหกแบบนี้ จากนั้นนำสิบหกลบกับสิบสี่ได้เท่ากับสองครับซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าสองเนี่ยน้อยกว่าเจ็ด จากนั้นให้นักเรียนใส่ผลลบที่ได้สองไว้ด้านล่างครับ จากนั้นให้นักเรียน เลื่อนแปดลงมาเป็นยี่สิบแปดแบบนี้ครับ จากนั้นนักเรียนจึงเริ่มหาในหลักถัดไปได้ครับ วิธีการหาในหลักถัดไปก็คือให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับเจ็ดแล้วได้ ใกล้เคียงหรือเท่ากับยี่สิบแปดแต่ห้ามเกินยี่สิบแปดครับ ก็คือ นำสี่คูณกับเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบแปดใช่ไหมครับ ให้นักเรียนใส่ สี่ไว้ข้างบนเลขแปดครับจากนั้นใส่ ยี่สิบแปดไว้ข้างล่างยี่สิบแปดแบบนี้ จากนั้นให้นักเรียนนำยี่สิบแปดลบกับยี่สิบแปดซึ่งได้ผลลบเท่ากับ ศูนย์ครับ เป็นอันเสร็จ สิ้นสุดการหารครับกรณีที่ หารจำนวนสุดท้ายแล้วลบกันเหลือศูนย์แสดงว่าผลหารที่เราได้คือ เป็นผลหารที่ลงตัวครับดังนั้น สี่พันสามร้อยหกสิบแปด หารด้วยเจ็ดได้ผลหารเท่ากับหกร้อยยี่สิบสี่ครับ เราสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ดังนี้ครับ นำผลหารคูณกับตัวหารบวกด้วยเศษเท่ากับตัวตั้ง ซึ่งจากข้อนี้ผลหารที่เราได้ก็คือหกร้อยยี่สิบสี่มาคูณกับตัวหารคือเจ็ดบวกด้วยเศษก็คือศูนย์ครับ จากที่คิดมาเราก็จะได้เท่ากับ สี่พันสามร้อยหกสิบแปด ซึ่งได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าผลหารหกร้อยยี่สิบสี่ที่เราคิดได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับจากนั้นนักเรียนก็สามารถนำมาตอบได้ว่า ผลหารเท่ากับหกร้อยยี่สิบสี่ครับ ต่อไปครับ ตัวอย่างที่สอง เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หารด้วยหกได้ผลหารเท่ากับเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายหารยาวขึ้นมาก่อนครับ แบบนี้ จากนั้นให้นักเรียนนำตัวตั้ง เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใส่ไว้ในเครื่องหมายหารยาวครับ แล้วนำตัวหารคือหกใส่ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายหารยาวแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มกระบวนการหารกัน โดยนำหกไปหารกับจำนวนแรกของตัวตั้งคือเจ็ดครับ กรณีที่จำนวนแรกของตัวตั้งมากกว่าหรือเท่ากับตัวหารครับ นักเรียนสามารถหารกันได้เลย วิธีคิดครับ เริ่มต้นนักเรียนก็คิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับหกแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับเจ็ดแต่ห้ามเกินเจ็ดครับ ก็จะได้ว่าหนึ่งคูณหกได้เท่ากับหกใช่ไหมครับ จากนั้นให้นักเรียนนำหนึ่งใส่ไว้ข้างบนเลขเจ็ดแบบนี้ครับ แล้วใส่หกไว้ด้านล่าง จากนั้นนักเรียนก็นำเจ็ดลบกับหกซึ่งได้ผลลบเท่ากับหนึ่ง ซึ่งหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าตัวหกก็คือหนึ่งน้อยกว่าตัวหารเป็นอันว่าใช้ได้ครับ จากนั้นนักเรียนก็นำผลลบใส่ไว้ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนแปดลงมาเป็นสิบแปดครับ แบบนี้เป็นอันเสร็จขั้นแรก ต่อมาครับ หารในหลักต่อมา ให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับหกได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสิบแปดแต่ห้ามเกินสิบแปดครับ ก็จะได้ว่าสามคูณด้วยหกเท่ากับสิบแปดครับ ให้นักเรียนใส่สามไว้บนเลขแปดแล้วก็ใส่สิบแปดไว้ใต้สิบแปดแบบนี้ครับ จากนั้นให้นักเรียนนำสิบแปดลบกับสิบแปดซึ่งได้ผลลบเท่ากับศูนย์ กรณีได้ผลลบเท่ากับศูนย์นักเรียนไม่จำเป็นต้องเขียนลงไปนะครับศูนย์น้อยกว่าตัวหารคือหก จากนั้นให้นักเรียนเลื่อนห้าลงมาเป็นห้าแบบนี้ครับ ต่อไปครับหารในหลักถัดมา ให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับหกแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับห้าแต่ห้ามเกินห้าครับ ก็คือนำศูนย์มาคูณกับหกได้เท่ากับศูนย์นั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่ศูนย์ไว้ข้างบนเลขห้าแล้วก็ใส่ศูนย์ไว้ใต้เลขห้าแบบนี้ครับ จากนั้นให้นักเรียนนำห้าลบกับศูนย์ซึ่งได้ผลลบเท่ากับห้าซึ่งห้าน้อยกว่าหกจากนั้นใส่ผลลบไว้ข้างล่างแบบนี้ครับ จากนั้นเลื่อนหกลงมาเป็นห้าสิบหกครับ หารในหลักต่อมาครับ ให้นักเรียนคิดว่า นำจำนวนใดมาคูณกับหกแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับห้าสิบหกแต่ไม่เกินห้าสิบหกครับ ก็จะได้ว่า เก้า คูณด้วยหกเท่ากับห้าสิบสี่ครับ ให้นักเรียนใส่เก้าไว้บนเลขหกครับ แล้วใส่ห้าสิบสี่ไว้ใต้ห้าสิบหกแบบนี้ จากนั้น นำห้าสิบหกลบกับห้าสิบสี่ครับ ได้ ผลลบเท่ากับ สองครับ ซึ่งสองเนี่ยน้อยกว่าหก จากนั้นใส่สองไว้ข้างใต้ครับแบบนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็เลื่อนหนึ่งลงมาเป็นยี่สิบเอ็ดครับ ต่อมาครับหารในหลักสุดท้าย ให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับหกแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับยี่สิบเอ็ดแต่ไม่เกินยี่สิบเอ็ดครับ ซึ่งก็คือ นำสามคูณกับหกได้เท่ากับสิบแปดนั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่สามไว้ด้านบนเลขหนึ่งแล้วก็ใส่สิบแปดไว้ ด้านล่างยี่สิบเอ็ดครับ จากนั้นให้นักเรียนนำยี่สิบเอ็ดลบกับสิบแปดซึ่งได้ผลลบเท่ากับสาม ซึ่งสาม น้อยกว่าหก จากนั้นนักเรียนใส่สามไว้ด้านล่างครับ เป็นอัน สิ้นสุดการหารครับ จากข้อนี้นักเรียนจะเห็นว่าในการหารครั้งสุดท้ายผลลบเราได้มากกว่าศูนย์แสดงว่าในข้อนี้เป็นการหารไม่ลงตัวครับ ดังนั้น เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หารด้วยหกได้ผลหารเท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสาม เศษสามครับ เรามาตรวจสอบความถูกต้องกัน ก็คือตรวจคำตอบให้นักเรียนนำผลหารคูณกับตัวหารและบวกด้วยเศษ ถ้าได้คำตอบเท่ากับตัวตั้งแสดงว่านักเรียนคิดถูกต้องครับ นำผลหารคือ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสาม คูณกับตัวหารคือหก จากนั้นบวกด้วยตัวเศษคือสามครับ หลังจากคิดแล้วได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าผลหารที่เราได้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบสาม เศษสาม เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ นักเรียนก็สามารถมาเขียนตอบได้เลย แบบนี้ ต่อไปครับ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ครับ ตัวอย่างที่สาม สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หารด้วยห้า ได้ผลหารเท่ากับเท่าไรครับ เริ่มต้นนักเรียนก็เขียนเครื่องหมายหารยาวขึ้นมาก่อนครับเหมือนเดิม แบบนี้ จากนั้นนำตัวตั้งคือ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ใส่ไว้ในเครื่องหมายครับ จากนั้นนำตัวหารคือห้าใส่ไว้ด้านหน้าเครื่องหมายแบบนี้ครับ จากนั้นจึงเริ่มการหาร นำห้าไปหารกับจำนวนแรกของตัวตั้งคือสอง แบบนี้ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าจำนวนแรกของตัวตั้งเนี่ยสองน้อยกว่าห้าเห็นไหมครับ ดังนั้นนักเรียนจึงต้องนำสองไปจับคู่กับจำนวนถัดไปคือเจ็ดครับ รวมเป็นยี่สิบเจ็ดก่อนครับ ถึงจะเริ่มการหาร จากนั้นเราก็มาเริ่มการหารกัน วิธีคิด เริ่มต้นนักเรียนคิดว่า นำจำนวนใดมาคูณกับห้าแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับยี่สิบเจ็ดแต่ไม่เกินยี่สิบเจ็ดครับ ซึ่งก็คือ ห้าคูณห้าเท่ากับยี่สิบห้านั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่ห้าไว้ข้างบนเลขเจ็ดแบบนี้ แล้วก็ใส่ยี่สิบห้าไว้ด้านล่างยี่สิบเจ็ดพร้อมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นครับ จากนั้นให้นักเรียนนำยี่สิบเจ็ดลบกับยี่สิบห้าซึ่งได้ผลลบเท่ากับสองใช่ไหมครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าสองเนี่ยน้อยกว่าตัวหารห้า จากนั้นให้นักเรียนนำผลลบสองใส่ไว้ด้านล่างแบบนี้ จากนั้นนักเรียนเลื่อนหนึ่งลงมาเป็นยี่สิบเอ็ดครับ จากนั้นเริ่มหารในหลักถัดมาครับ ให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับห้าแล้วได้ใกล้เคียงยี่สิบเอ็ดหรือเท่ากับยี่สิบเอ็ดแต่ไม่เกินยี่สิบเอ็ดครับ นั่นก็คือนำสี่มาคูณกับห้าได้เท่ากับยี่สิบครับ จากนั้นให้นักเรียนใส่สี่ไว้ด้านบนเลขหนึ่งแบบนี้แล้วใส่ยี่สิบไว้ด้านล่างยี่สิบเอ็ดครับ นำยี่สิบเอ็ดลบกับยี่สิบได้เท่ากับ หนึ่งครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าตัวหารคือห้า จากนั้นใส่หนึ่งไว้ด้านล่างแบบนี้ครับ จากนั้นให้นักเรียน เลื่อนหกลงมาเป็นสิบหกครับ จากนั้นจึงเริ่มหารในหลักถัดไปได้ครับ การหารในหลักถัดไปเหมือนเดิมครับ นักเรียนก็มาคิดว่า นำจำนวนใดมาคูณกับห้าแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสิบหกแต่ไม่เกินสิบหกครับ ซึ่งก็คือ นำสามมาคูณกับห้าได้เท่ากับสิบห้านั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่ห้าไว้บนเลขหกครับ จากนั้นนำสิบห้ามาไว้ ด้านล่างสิบหกขีดเส้นใต้หนึ่งเส้นครับ จากนั้นนำสิบหกลบกับสิบห้าซึ่งได้ผลลบเท่ากับหนึ่งซึ่งนักเรียนก็จะเห็นว่าหนึ่งเนี่ยน้อยกว่าห้าจากนั้นให้นักเรียนใส่ผลลบไว้ด้านล่างแบบนี้ครับ จากนั้น เลื่อนสี่ลงมาครับเป็น สิบสี่ครับแบบนี้ จากนั้นก็เริ่มหารในหลักถัดไปได้ครับ การหารในหลักถัดไปเหมือนเดิมครับ นักเรียนก็มาคิดว่า นำจำนวนใดมาคูณกับห้าแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสิบสี่แต่ไม่เกินสิบสี่ครับ ก็จะได้ว่านำสองคูณกับห้าได้เท่ากับสิบนั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่สองไว้ด้านบนเลขสี่แบบนี้ แล้วใส่สิบไว้ด้านล่างสิบสี่ครับ จากนั้นนำสิบสี่ลบกับสิบซึ่งได้ผลลบเท่ากับสี่ครับ ซึ่งสี่น้อยกว่าห้าครับ จากนั้นให้นักเรียนใส่สี่ไว้ด้านล่าง เป็นผลลบแบบนี้ครับ จากนั้นนักเรียนก็เลื่อนศูนย์ลงมาเป็นสี่สิบครับ จากนั้นจึงเริ่มหารในหลักถัดไปได้ครับ ต่อมาครับ หารในหลักสุดท้าย ให้นักเรียนคิดว่านำจำนวนใดมาคูณกับห้าแล้วได้ใกล้เคียงหรือเท่ากับสี่สิบแต่ไม่เกินสี่สิบครับ นั่นก็คือ นำแปดคูณกับห้าได้เท่ากับสี่สิบนั่นเองครับ ให้นักเรียนใส่แปดไว้ด้านบน แล้วใส่สี่สิบไว้ด้านล่างสี่สิบแบบนี้พร้อมขีดเส้นใต้หนึ่งเส้น จากนั้นนักเรียนนำสี่สิบลบกับสี่สิบได้เท่ากับศูนย์ครับ ซึ่งศูนย์น้อยกว่าห้าเป็นอันเสร็จสิ้นการหารครับ กรณีที่หารครั้งสุดท้ายแล้วลบออกมาได้เท่ากับศูนย์แสดงว่าผลหารที่ได้เป็นผลหารลงตัวครับ ดังนั้น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ หารด้วยห้าได้ผลหารเท่ากับ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด ครับ เรามาตรวจสอบความถูกต้องกัน ก็คือนำผลหารคูณกับตัวหารบวกด้วยเศษเท่ากับตัวตั้งครับ ผลหารที่เราได้ก็คือ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด นำมาคูณกับตัวหารคือห้าครับ จากนั้นนำไปบวกด้วยตัวเศษที่เราได้ก็คือศูนย์ ซึ่งจากการคิดออกมาแล้ว ก็จะได้คำตอบเท่ากับ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ ซึ่งเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าผลหารที่เราได้ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบแปด ถูกต้องครับ นักเรียนก็สามารถมาเขียนตอบได้เลย เป็นอันเสร็จสิ้นครับ สรุปท้ายบทเรียน การหารทำจากซ้ายไปขวา ซึ่งต่างจากการบวก การลบ และการคูณ ซึ่งทำจากขวาไปซ้ายครับ การหารที่ตัวตั้งมีหลายหลัก ตัวหารมีหนึ่งหลัก ทำได้โดยการหารทีละหลัก เริ่มต้นจากหลักซ้ายสุด แล้วหารทีละหลักต่อเนื่องไปทางขวาจนครบทุกหลักครับ จากนั้นการตรวจสอบคำตอบทำได้โดยให้นักเรียนนำผลหารคูณกับตัวหาร จากนั้นบวกด้วยเศษ แล้วถ้าได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าผลหารที่นักเรียนคิดนั้นถูกต้องครับ จบแล้วครับนักเรียน เป็นไงกันบ้าง หวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในบทเรียนครั้งนี้กันนะครับ อย่าลืมกลับไปทบทวนทำการบ้านแบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งหน้า สวัสดีครับ